ไปเลย
ก่อนสิ
ป้าจอยป้าจอยกินข้าวอยู่หรือเปล่า
ไอ้ฟอนอยู่ไหนล่ะ
การไม่เอาน้ำอารมณ์นะแต่น้ำ
น้ำโออิชิเดียว
โออิชิกับน้ำ
แอบดูฝา
น้ำเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปเอาเดี๋ยวจะเบิ้งนี่ก่อน
น้ำมาเนี่ย
โอ้โห
เออนั่นน่ะ
เดี๋ยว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 ดูดูให้
การลืม
เอามาถ่ายเร็ว
เนี่ยนี่
อืม
มันพัดอยู่ไหนเอ่ย
วันพัดอะไรร้อยพัด
ร้อยพัด
อันนี้
ไม่ใช่วันพัด
ร้อยพัน
น้ำเอาไหมคะ มีน้ำแร่นะ
แม่แม่แม่ถือก่อนถือก่อน เดี๋ยวจะเพิ่งดูจะเพิ่งเปิดฝา
ยังไม่เดือดก็เดือดหน่อยๆเดี๋ยวฝาร่วง
ฝาล่วงลองฝาล่วงหน่อยดิน้ำล่วงนะ
เฮ้ย
อู้
การป้านะน้ำมันกระติก
ถ่ายถ่ายแล้วเก็บเอาไว้หรือยังไงเนี่ย
แชร์ลง YouTube จ้า
ไปทำยูทูบของเขา
เอาเหรอ
อืม
โอ้ย
ถ่ายทุกวันเลยเนี่ยนะ
อ่า
เมื่อวานน่ะป้าจอยกับป้าจีบสวยมาก
โอ้โห โอ้โห
ป้าจอยกับป้าจีบสวยมาก
ปากหวานนะเนี่ย จะถ่ายรูปคนข้างในก็ได้นะ เอ๊ะเอ๊ะมีชะโงกมองจอย จอยมีชะโงกมองคนข้างในด้วย
ลุงสวัสดีค่ะ
อะไรนะจะโมกมองลูกสาวฉัน
เออ
ที่ไหนเอ่ยอ่ะลูก
นี่ หนูทำหน้า
เห็น
เขาชมเขาชมน้องเขาอยู่ปไหนแล้วเนี่ย
มา
มสองแล้วเขาอะ
เออมสองรุ่นพี่
ฮะ
ฮะ
น้องเพิ่งปห้า
น้องอยู่ปห้าเอง
ตัวยังพอกับพี่แล้วอะน้องอะ
น้องก็อยู่ปห้าเอง
อืม
หน้าตาสวยด้วย
อืม
ผมยาว
อ้าวคนนั้นเลยอ้าว
เห็นยังแอบมองยัง
อืม
ยืนนั่งยืนนั่ง
พวกกิน
แล้ว
ไม่เอาหม้อล่างกันเหรอครับ
ทอดมันเดี๋ยวให้มันเหลืองก่อนไอ้นี่มันสุกไวทอดมันให้เหลืองนิดนึง
ลุงทำอะไรครับ
ช่วยแม่ถือเปล่า
รถเจ็บลูก ได้อยู่จ้า
ด้วยจ้า
ไปครับ
จ้า
ได้อยู่ครับป้าสมจิตป้าสมจิตรู้จักกับป้าจอยได้เหรอตรงเนี้ย
เออรู้สินะครับ
เอาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนบ้าน
อ่า
ยังไม่มาเลยอะ
ไปยัง
ยังเลย
อืม
อืมใช่เดี๋ยวมันก็เด้งเองถ้ามาเข้ามาแล้วอะเดี๋ยวมันเด้ง
โอ้ยแม่
แม่งกระโดดแล้ว
เฮ้ย อะไร
อืม
คือแม่งกระโดด มันกระโดดชอบใจใหญ่
อุ้ยแม่กระโดด
ติดที่ตกใจอะลูก
เดี๋ยวหม้อลุก ยอดนะครับ
เออนี้หมูแป๊บนึง
ลุงของป้าใจชื่อลุงอะไรครับ ลุงคนนั้นนะครับ
อ๋อจะไปถามชื่อลุง
อ๋อชื่อแพรวา
อะไรครับ
แพรวา
ว่าว่า
ไปถามชื่อลุงนะหา
ลุงว่า
ลงลูก
ลูกไหนลูกคนไหน
ลุงคนนู้น
อ๋อลุงเหรอ
ลุงถามลุง
ลุงลุงตี
ลงตี
นะทะลึ่ง
ลุงตี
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 ไม่ทะลึ่งเดี๋ยวลุงเขาเตะเอาให้
อืม
โอ้แม่พูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ไม่เอาไม่ทะลึ่ง
ได้ได้
คนละครึ่งนะพี่นะ
ต้องรู้
อ่ะ
เออ
ทะลึ่งต้องหวัดดี
ถามว่าลุงชื่ออะไรลุงชื่อลุงตี
สวัสดีครับพี่ยาป้า
ถ่ายรูปเร็วลุง
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปลุงตีหน่อยเร็ว
อืม
กำลังเทเบียร์
กลางเทเบียร์ลุงหิวแล้ว
อืมละ
แล้วสุกยังเนี่ยเดี๋ยวดูดูดิแม่ถือถือก่อน
กำลังจะตกแล้ว
ไปเลยนะป้า
ไม่เหงาน่ะไม่เหงาน่ะแม่ไม่เหงา
พูดมาก
มาแล้ว
จะบอกว่าหุยจะพูดมากเลยไหม
แม่ไม่เหงา
ก็บอกว่าตอนเด็กอะหมดไปเป็นแสนอะ
ตอนเด็กๆไม่ค่อยพูดนะพูดถึงแล้ว
ตอนแรกแพรวา แพรวาก็พูดช้านะ
ยังไม่พูด
อ่า
แต่พ่อเขาเอาเกียรติตะปาดอ่ะ โอ้โหทีนี้ก็พูดอยู่
ไอ้เกียรติปาดมีที่ไหนล่ะ
ออกเลย
ตามต่างจังหวัดอ่ะแค่เรียกว่าอะไรนะเกียรติตะปาด
เจตปา
ใช่ใช่แต่มันมีที่ไหนจะอยู่บางบัวทองหมด
ในนี้
มีตรงนี้มีอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่ อ๋อมีมี
หมดไปแสนกว่าบาท หมดไปเป็นแสนน่ะ
มันมีอยู่ในอ่างบัวก็มีที่บ้านก็มี
ไม่พูด ทีนี้พูดเก่งเลย
พูดช้าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันเถียงอ่ะ
เออ
นั่นนั่นผมเอาไปเจอที่โคราช มันเกาะอยู่ในห้องมัน
โอ้ย
ที่รีสอร์ทผมก็เลยเอาไปอาบน้ำอุ่นก่อน
เอาไปอาบน้ำอุ่น
อืม
ไปล้างน้ำอุ่นก่อนแล้วมาตบปากสาวฉากดี
อ๋อ
ลูกสาวสวยอ่ะ
อะไร
พ่อก็
แหม
แหละแอบ
หน้าตาดี
เธอมอง
มองแอบมอง
พอพอแม่บอกลูกสาวสวยจังเลยมองเขาเนี่ย
เดี๋ยวลุงใช้อัดก็ให้ เราทำตัวดีๆ ไม่งั้นลุงไม่ให้มองลูกสาว พอแล้วปะ
ไม้ยาวอ่ะไม้ยาว
อ้าวแป้ง เนี่ย
แล้วเย็นกินข้าวไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ
กินจ้า
ไม่ไม่กินกินกินนักเก็ตต้องกินอะไรนะกิน
ขอบคุณค่ะ
เฟรนช์ฟราย
อ่ะหนูว่ากินนี่แหละไม่กินข้าวกินหนูดิ
กินไม่ไม่กินไอ้อะไรนะไอ้อะไรนะ
ลุง
โรตีเหรอ
ไม่ใช่อะไรนะไอ้ห้าไก่จ้อ
ขอไก่จอย
อ๋อไก่จ้อห้าดาว
ไก่จ้อห้าดาวแล้วก็ไม่กินข้าว
โอ้ยยัง
เออ
กินลูกชิ้นแล้วยังกินไก่จ้ออีกเหรอ
เออเยอะเลยนะสี่ไม้น่ะเออ
กัน
ก่อนที่จะมานี่ก็กินนู่นนี่นั่นไปแล้วแล้วเหลือลุงไปเอาแล้ว
ได้แล้วนะจ๊ะ。